สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องสถิตฮักแพงครับ ช่องที่จะพาพี่น้องไปพบกับความคืบหน้าของการสร้างทางรถไฟสายใหม่ สายอำเภอบ้านไผ่ ถึงสะพานมิตรภาพ 3 จังหวัดนครพนมครับ ฝากทุกๆท่านที่เข้ามาชมแล้วครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง ความคืบหน้าของการสร้างทางรถไฟ อยู่ประมาณบ้านโคกลี่นะครับบ้านโคกลี่เคยพาพี่น้องมาเบิ่ง เทื่อหนึ่งแล้วครับ พิกัดนี้ นี่ครับความคืบหน้าของการสร้างทางรถไฟอยู่นี่เพิ่นจุดนี้เพิ่น วางหินคลุกแล้วครับ วางหินคลุกแล้วครับ วางหินวางรางตัวนะครับนั่นหินวางรางนั่นที่เห็นอยู่นะครับที่ก้อนใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย ความหนาอยู่ประมาณ20 เซนอยู่หรอกครับ ความหนาของการวาง25 ถึง 30 พุ่นละประมาณ เพิ่นจะวางครับ เพิ่นเอา อันนี้บ่วางหมอนบ่ได้วางจังซี่เลยเด้ครับเพิ่นวางทับกันไว้ซื่อบ่ทันเรียบร้อยดีครับ อันไหนวางแล้วเพิ่นก็มาวางทับกันบ่ได้ท่านยังบ่ทันได้วางราง นี่แหละครับ ก็สูงพอสมควร จาก พื้นดินปกตินะครับ วางหินคลุกแล้วครับ วางหินวางรางหินบาลาดนะครับ พอวางหิน บาลาดแล้วก็ วางหมอนวางรางนะครับ นี่ครับรางก็เรียบร้อยแล้วครับ เครื่องจักรเพิ่นครับ ช่วงนี้เพิ่นสิขยับไป ทางอื่นหมดแล้วครับ บ่ได้เห็นเพิ่นเฮ็ดงานอยู่มื้อนี้มามื้อนี้ครับ อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังบ่นี่หม้องใดเพิ่น ก็สิเป็น อัดดินอัด หินบ่ครับ กระแทกลงไปนะกระแทกให้มันแน่นนะประมาณนั้นนะคิดว่าได้คิดว่าล่ะครับ ผู้ใดรู้จักก็บอกสู่ฟังแหน่ครับนี่ รถแมคโครเพิ่นสิกระแทก หินอัดลงไปในบุครับ วางหินวางรางแล้วนะ นะครับสะพานเหล็ก ช่วงข้ามห้วยข้ามน้ำเสียข้ามคลองน้ำเสียเพิ่น ที่เป็นคลองธรรมชาติเพิ่นนะครับ ทางขวามือก็สิทางออกไป บ้านโคกลี่แล้วครับแล้วไป ถนนหมายเลข23บ้านไผ่บรบือสารคามนะครับ สะพานเหล็ก ก็ คลิปก่อนก็ว่าแม่น เพิ่นแล้วแล้วล่ะครับมื้อนี้มา เรียบร้อยดีแล้วล่ะครับ วางหินคลุก แล้วเรียบร้อย หมอนก็มาว่างไว้ ล่างก็มาว่างไว้ เหลือแต่ลงหินว่างล่างครับหินว่างล่างนี่ขนาด 1.4 ถึง 1.5 นิ้ว เพิ่นว่ามาตรฐานเดียวนี้ 1.5 ขึ้นไปครับเดี๋ยวนี้ ทุกวันนี้ หมอนก็สิเป็นหมอน ซีเมนต์นะครับ หมอนปูนนะว่าไง แต่ก่อน เป็นหมอนไม้ หมอนรถไฟหมอนไม้ อันนี้ก็สิรถไฟแล่น ทางคู่ก็สิ ลมพอดีบ่มองนี่นะ รถไฟ สองขบวนแล่นสวนกันในนี้ได้ล่ะ นะครับ เป็นน้ำคลองน้ำเสียธรรมชาติเพิ่น ใหญ่ขนาดใหญ่อยู่นี่พี่น้อง ผ่านหมู่บ้านมา น้ำระบาย จากท้องไร่ท้องนาเพิ่นครับ สูงอยู่เด้ครับนี่ ก้าวขึ้นบ่ได้เลยเด้ต้อง ประมาณ 80 เซนบ่ ประมาณนี้ล่ะครับ ความกว้างของอันนี้ ขึ้นไปแล้วครับ พาพี่น้องย่างไปเบิ่งฝั่งทางนั้นกัน นี่ครับ มีทางย่างทั้งสองข้างนะครับ มีสะพานเหล็กนี่มีทางเดินทั้งสองข้าง คันเฮามายืนอยู่นี่ รถไฟแล่นผ่านก็สิได้ล่ะครับ เซลฟี่อยู่หม่องนี้ได้ นี่ล่ะครับ คลองน้ำเสียเพิ่น คลองน้ำธรรมชาติครับ บ่แม่นคลองน้ำเสีย น้ำธรรมชาติที่ล้นออกจากนาก็ลงไปสู่ที่ต่ำก็ไหลไปนี่แหละครับ มองข้างหน้าไปพุ้น เส้นที่ไปทางบรบือพุ้นล่ะครับ เส้นไปทางอำเภอบรบือ รั้วคั่นตรงนี้บ่ทันเรียบร้อย นี่ เพิ่นยังบ่ทันติดเรียบร้อยอยู่ตรงนี้ เอามาสั้นไว้ซื่อๆ นะครับ บ่ทันเรียบร้อย <coughs> น็อตขันแต่ละ โอ้ บ่ธรรมดาเลย น็อตโอ้ไง อันนี้บ่ ตรงนี้บ่ทันอันนี้ วางดิน ต้องวางดินขึ้นมาอีกครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นสูงอยู่ จั่งสิถึงคอสะพานเหล็ก ถมขึ้นมาจนว่าได้ระดับของทางรถไฟนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ